สวัสดีทุกท่าน ลงทางใดนี่ เส้งยามอนี่
ดังพูนนะวะ
ฮะ
ลงดังพูนดังนี่ยาลงมันเป็นกี่คน คุณละละนาแซงหรอ
ยามอกาย
อย่าตู้อย่าตู้อย่า
เสอามานาจู เสอามานาจู <laughs> เดี๋ยวผมสิลงไปเบิ่งกระเจ้า ตึกสะดุ้งหรือว่ายกยอยกป่าเด้อมาพี่น้องทุกคู่ทุกคน ผู้ใดได้หลายนี่
มันเศร้านี่
ใช่ไหมได้อยู่
หมดแล้วมันเศร้านี่
ฮะ
เจ้าในบ้านถ้วยบ้านละกิโล
โว้ บาทละถ้วยเลย เจ็ด หาเบิ่งเรายกก่อนไปยกปลา อ๋อปลาก็กระโดดกระดิ่งเต้น ขอเบิ่งเลยเด้อ อู้
มันบ่เห็นเลยล่ะ
ได้อยู่ได ได้อยู่ได
มันเศร้านี่
พอบึน สบู่ไหลใจเอ้ยไปตะได้ พอได้ปิ้งพอได้มกเอาเบิ่ง
เบิ่งนะเบิ่งนะนี่ มันก็บ่ได้เห็นแล้วมันเห็นบ่ นี่ดิ มี
เอ้ย เอ้ย <laughs> บ่มี มาเบิ่งทั้งพี่ ผู้สาวมาส่งน้ำบ่ คือหอดมองเลย คิดค่าส่งอยู่บ่จ๊ะ บ่คิดบ่
เอามาทีละเฮ้ยนมเย็นละ
เป็นตะกินแท้
สั่งเลยจ้ะ
กินยัง
น้ำ
ฮะ
สวัสดีจ้าแม่เพรียว ไหนอะได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้แล้วมาทำไม
มาตึกเฉยๆ
ข้าวหนี มาเบิ่งหม้อเจ้า
มึงอายัก
หน้ามือไหน
ไปจ้าอายักมึงหัน
อายักเจ้านี่
ยกเลย
อายักได้บ่
ได้
มาเบิ่งค่อยอายัก
อายก
อันนี้จะ
ยกหรืออายัก
เอาแต่งอยู่จะได้กล้าอยู่
โอ้ยตกน้ำสิบ่อันนั้นซะบ่ละนี่
มันก็จะได้เป็นคลิปเลยตกน้ำ
เออ
คลิปเด็ดได้นี่เลย มายกยอหรือตึกสะดุ้งเอามาเด้อ
สมบูรณ์กว่า
หมานอยู่บ่
เข้าดูกัน ยกน้ำเล่นค่ะ
เย้ คุณบ่หมาน
นี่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 ดูอันนี้ดิ
อุ้มจะมาส่งน้ำอีกอยู่บ่ ใช่
โอ้ย
เปลี่ยนชาเย็นเอานมเย็นเองเอาไม่หวานกว่า
ไอเอากาแฟเย็นเด้อ โอเค
นมเย็น
เจ้าเอาหยัง
นมเย็น
แฟเย็นกับนม
ชาเย็นนมเย็นหวาน
เออ นั่นเด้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 
แล้ว
นั่นเด้นั่นเด้
หนึ่งตัว
นั่นเด้นั่นเด้ นี่เด้อเอาอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าสะเพียบไปไกลๆอ้าว โว้ยไปซ้ำ รอดรอด
ปลา ปลาอะไรปากแหลมๆฮันเด้ฮันเด้
ปลา หากล้วย
ฮันเด้นะอีกตัวหนึ่งติดอยู่พุ่นเด้
ปลาหากล้วย
อย่าเอาไปเจนั้น
แจไหนจ๊ะ
อย่าเอาไปเจนั้นเห็นมันมาเห็นมันไม้น่ะ
เอาแล้วสะดุ้งเขาไปแล้วบาดนี้เอาใส่
เอาหยับมานี่จังหน่อย
เอาหยับ
วางแจไหนวางแจไหน
เอาหยับมานี่จักหน่อย
กระดุ้งพุ่นไปแล้วไปโทษสื่อพื้นไม้เพิ่นนี่
บ่ว่าดอกมันไปมันสิไปหาไม้นั่นน่ะ
โอ้มีไหมบ่
แม่น
มีบ่แนวนี้บ่
เฮ้ย
แนวนี้ก็ได้บ่
มันขึ้นข้างบนพี่ละดูดิ คุณ
ต้องลงไปในน้ำ
มัน
เอา
น่ะนี่ลงไปตรงนี้น่ะ
อยู่เทิงน้ำก็มี
นี่
โอ้ย
อย่ามัน
อย่ามันสะก้นดอกบาทนี่เอาเบื้องป่าเพิ่นนี่
ยกซะก่อน
อืม
อ๋อลึกโอ้ปลาคอปลา ยังก็มีได้นี่เลยเห็นบ่ นี่คือผลผลิตจากพายุ น้ำท่วมฝนตก โอ้ท่าน
<laughs> ท่าน
ท่านเฉย
โอเค
ท่าน
รู้เรื่อง <laughs> รู้เรื่อง บ่มานเนาะ อย่าไปใกล้บ่มาน <laughs> คนบ่มานอย่าไปใกล้
เอาแต่กระดูกก็
เอาแต่กระดุ้งพ่อป่ะ ไพ่พุ่น
ยายลอยยาย นี่
อ๋อ มาเฮิงแล้วนี่
แต่เศร้าๆบุญ
อ๋อลืมบอกไปอยู่นี่อยู่ บ้านโนนสะอาดเนาะสะพานข้ามบ้านโนนสะอาดนะบ้านโนนสะอาด
แต่6 โมงเช้าเลยมา
คุณบ้านโนนสะอาด
อย่าตกเลยนะหมูสนุกมันจะเต็มนี่นะ
นี่สะพานมื้ออื่นก็มีบอกตอนแรกมีอยู่ไหม
นี่
มีตลอดเวลาเลยช่วงนี้น้ำขึ้นน้ำหลากเนาะ
หมดมือเลย
มีทุกวันเลย ได้บ่ไปอยู่บ่
จับ
ไปเบิ่งดูไปเบิ่งดู
จับ
ไปเบิ่งเอ้ย พอได้เด้เอาเจ้ายุกกูเจ้าสีมานก็ข่อยมั่งนี่ เพราะว่านี่
กัน มันไม่มีแล้วมันไม่ได้แล้วตอนเช้าได้ทีใด
มาบ่ โอ้
เอาขึ้นไป2 รอบแล้วนี่
สองรอบเลยเอาปลาขึ้นไปสองรอบเฮ็ดเป็นปลาดงปลาแดกเลยบ่
อาจจะอัน
แม่นจ้า
บอด เอาแม่ ฮั่นนี่ โอ้ย ย้อนข่อยบ่ว่าหรือมัน
ยอดเจ้าละเสียงดังหลาย
บ่มานเนาะเสียงดังปลาตกใจ นี่คือ การยกยอหรือว่าตึกสะดุ้งยกสะดุ้งนะยก อายกสะดุ้ง ของ บ้านเฮานะทุกคน เวลาฝนตกน้ำท่วมน้ำหลากนี่ครับมีประโยชน์อยู่นะครับลำห้วยลำธารเพิ่นก็หาอยู่หากิน นะครับเป็นวิถีชีวิตบ้านๆของเรานี่แหละนะครับหาอยู่หากินก็คือแบบว่า ก็ถือเป็นโอกาสเนาะบางคนก็ได้หลายจะไปเฮ็ดเป็นประเดกคุณเด้อป่าเด้อถ้าไปเล่นไป เดี๋ยวเรามาลุ้นอีกจักบาทหนึ่งอยู่แจนี้นะครับ เอา ผู้ใดมานค่อยสิเอาออกหน้ากล้องเลย
มาเมื่อเช้านี้
โอ้ยสองอันเลย
เมื่อเช้านี้
มานบ่ มานหนึ่งตัว พุ่นกับมานพุ่นเห็นบ่หนึ่งตัวเออเขาออกจากหมองนั้นมันสิได้เนาะ พุ่นเป็นฝายนะครับฝายน้ำฝายน้ำล้นฝายกันน้ำ มาเบิ่งอยู่ตรงนี้
ประมาณคือกัน
เอา
อุ้ยสองตัว
อึบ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 
เจ็บแข้งหาเจ็บ
อึบโอ้ ยเอาเรื่องอยู่เด้อ เอาเรื่องอยู่เด้อนี่นั่น เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ สันนี่ก็ถือว่าได้อยู่บ่หรือว่าบ่ได้
เออกะ
พอได้
ใจมักนี่แล้ว
นี่อีกสองตัวนี่
พอได้เล่มซ้ำนี่
พอได้เล่มเนาะ ปกติเพิ่นนั่นมื้อเช้านี่บอกว่ายกแต่ละบาทนี่คือเป็นถ้วย
เออ
ปาดโตอยากเห็นบรรยากาศแบบนั้นเด้เนาะ
เช้านี่ก็โยปลาคอปลาหยังก็กระโดดวับวับแล้วมื้อเช้า
ปลาคอก็เข้า ละเคาะกระมุดได้เนาะไปได้ เออไม่เบียเสมอได้หลายได้ดีอยู่เนาะปลาเนาะ โอ้ คักคักคักแต่ติดที่ว่าอากาศร้อนเนาะ
คือบ่ไปสะพาน100 เมตรคุณเพลง
อากาศร้อนฮะ
สะพาน100 เมตรคุณเพลงอ่ะเธอ
ไปมาแล้ว
เยอะไหม
ตอนไปมันบ่มีคน อ่ะก็ประมาณนี้แหละนะครับการ หาอยู่หากินวิถีชีวิตบ้านๆชาวบ้านเฮานะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นชาวบ้าน จากบ้านโนนสะอาดเพิ่นก็จะเว้าโซ่แน่เว้าลาวแน่นะครับโดยปกติแล้วก็ สื่อสารกันรู้เรื่องเนาะ นะครับก็หาอยู่หากินหมานเด้อเป็นบรรยากาศโอ้ยล่อลื่น อันละ <laughs> โอ้ เอาเบิ่งเพิ่นบาทนี้ก่อนจังเศร้า จังจบคลิปเอาไหมเอาให้ข่อยจักบาทนี่ไหม
บ่มี
โอ้ ไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ่มานบ่มาน
<laughs> เบิดประมาณเลย